สวัสดีครับ งานก็เสร็จแล้วนะครับ พระอุปคุตปราบมาร วัสดุเป็นวัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะครับ ตอนแกะไม่คิดถึงตอนขัด ความลำบากก็เลยมาอยู่ตอนขัด เนื้อเรื่องก็ลองไป อ่า ลองหาข้อมูลกันดูนะครับ เนื้อเรื่องทำไมต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย อธิบายในคลิปก็คงจะยาว แล้วก็กลัวอธิบายผิดด้วย มือไม้ก็จะเละเทะหน่อยฮะ ย้อมสีไม้มา ฐานนี้ไม่ได้ล็อกนะครับ แค่ไปวางไว้เฉย เพราะตัวด้านล่างวัสดุชนิดตันนะครับ แล้วก็เจาะรู สิบหก รูด้วย ลูกค้าจะไปฝังตะกรุด สิบหก ดอก อันนี้ก็แค่วางไว้เฉย แต่มัน มันฟิตนะ มันก็เลยแน่นหน่อยนึง แต่ก็ไม่แน่นมากผมแปลกใจนะเวลาผมมานั่งถ่ายตรงเนี้ย ตรงเปเนี่ย งานจะสวยนะครับ วิดีโอจะออกเหลืองๆ เป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ ไม่รู้เพราะอะไร ไปถ่ายมุมอื่นงานเป็นสีขาวนะ เนื้อเรื่องเรื่องราวครับ ก็ประมาณหนึ่ง เพราะว่างานเล็ก ฐานก็ไม่อยากให้ใหญ่ไปกว่าตัวงานมาก ให้มันดูสมส่วนพญานาคก็พันนะครับ แล้วก็แปลงมากลายเป็นโซ่ แล้วก็ล่ามเป็นตัวล็อกพญามารไว้ พวกสายบัวนี่ก็ล็อกแขนเนี่ยช่วยกันล็อกแขน ล็อกตัว ล็อกขา แล้วก็ด้านปลายของโซ่นะครับ อ่า มีห้อยหมาเน่าไว้ด้วย ตามตำรานะครับ จนพญามารเนี่ยอับอาย แล้วก็ยอม ยอมพระอุปคุตบอกว่าจะไม่ ไม่นี่แล้ว ไม่อาละวาดไม่ก่อกวนแล้ว พระอุปคุตก็ยังไม่เชื่อนะ ก็เลยแบบขอให้ผ่านพิธีก่อน ก็เลยจับมัดไว้ก่อน ผ่านพิธีแล้วค่อยปล่อย นี่ด้านหลังของวัสดุนะครับ มันเป็นแบบนี้ ซึ่งทำงานยาก ยากสุดๆ คิดแล้วคิดอีกขยับหาเหลี่ยมหามุม เพื่อไม่ให้มาโดนนะฮะ โอ้ สองนาทีกว่าแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ